พาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของอุตสาหกรรมยานยนต์กันสักหน่อยนะคะดูเหมือนแรงกระเพื่อมนั้นยังมีต่อนะคะล่าสุดเป็นคิวของ ฮอนด้า ติดตามเรื่องนี้กันใน Wealth Headline ค่ะ ฮอนด้า Automobile ประเทศไทยนะคะได้ประกาศนะคะว่าจะปรับแผนการผลิตใหม่นะคะโดยจะปิดไลน์การผลิตที่จังหวัดอยุธยานะคะแล้วก็จะไปใช้ที่จังหวัดปราจีนบุรีเพียงอย่างเดียวนะคะส่วนที่จังหวัดอยุธยานั้นก็จะใช้โรงงานไปทำชิ้นส่วนนะคะเรื่องนี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงความน่าเป็นห่วงของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยอีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้ก็มีรถยนต์ค่ายญี่ปุ่นสองค่ายตัดสินใจยุติการดำเนินงานในประเทศไทยไปแล้วนะคะโดยช่วงต้นสัปดาห์นะคะรายงานข่าวจากทาง ฮอนด้า Automobile ประเทศไทยจำกัดแถลงการค่ะเรื่องของการปฏิรูปฟังก์ชันสายการผลิตของรถยนต์นะคะว่าตอนนี้บริษัทเนี่ยตั้งใจจะพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะในการผลิตรถยนต์สำเร็จรูปรวมถึงเร่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่ เอ็กซ์ อี วี อย่างต่อเนื่องซึ่งขั้นตอนต่อไปก็จะมีการปฏิรูปแต่ละโรงงานเพื่อยกระดับโครงสร้างต่อไปค่ะโดยโรงงานที่ปราจีนบุรีเขาจะพัฒนาเป็นฐานการผลิตแล้วก็ส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปที่สมบูรณ์แบบและจะใช้ประโยชน์จากสายการผลิตที่ผสมผสานเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและมีความสามารถในการรองรับธุรกิจนะคะส่วนโรงงานที่อยุธยาค่ะก็จะพัฒนาเป็นการผลิตแล้วก็ส่งออกชิ้นส่วนโดยเฉพาะแล้วก็จะใช้ประโยชน์จากการทำงานร่วมกันของเทคโนโลยีการผลิตและห่วงโซ่อุปทานที่ได้มีการพัฒนาและสั่งสมมาเป็นเวลาหลายปีนะคะถามว่าสองมิตินี้หมายถึงอะไรก็หมายความว่า ฮอนด้า จะปิดไลน์ผลิตรถยนต์ในโรงงานอยุธยาคือก่อนหน้านี้ผลิตทั้งที่อยุธยากับปราจีนบุรีนะคะแต่ว่าจะยุบรวมเหลือเพียงแค่การผลิตที่ปราจีนบุรีเพียงที่เดียวส่วนอยุธยายังอยู่ไหมยังอยู่ค่ะแต่ว่าจะผลิตแค่ชิ้นส่วนอะไหล่นะคะซึ่งหลังจากนี้ก็จะทำให้หลักๆแล้ว ฮอนด้า ก็จะมาจากที่โรงงานปราจีนบุรีเป็นหลักนะคะโดยบริษัทบอกว่ายังสนับสนุนค่ะสำหรับตลาดรถยนต์ในประเทศไทยแล้วก็ยังเป็นฐานการส่งออกทั่วโลกเพื่อให้อุตสาหกรรมนั้นเติบโตต่อไปด้วยโดย The Standard Wealth นะคะก็เลยไปสำรวจข้อมูลฐานการผลิตทั้งสองแห่งพบว่าที่อยุธยาก่อนนะคะที่กำลังจะปิดฐานการผลิตไปเนี่ยนะคะพบว่าตัว capacity สูงทีเดียวค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อปีส่วนปราจีนบุรีนะคะ capacity ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น คันต่อปีนะคะนั่นแปลว่าเขาปิดโรงงานที่มีแคปในการผลิตเยอะเนี่ยไปกระจุกอยู่ที่ปราจีนบุรีที่แคปน้อยกว่าแล้วก็เอาโรงงานที่อยุธยาเนี่ยมาทำเป็นส่วนของชิ้นส่วนเพียงอย่างเดียวนะคะส่วนล่าสุดค่ะคือ อี เอ็น หนึ่ง เป็นแบรนด์รถญี่ปุ่นหลักเป็นแบรนด์แรกเลยนะคะที่ผลิต อี วี ในประเทศไทยก็เป็นก้าวสำคัญของตัว ฮอนด้า นะคะซึ่งตัว เอ เอ็น วัน เนี่ยแหละค่ะแสดงให้เห็นความเชื่อมั่นว่า ฮอนด้า ยังคงให้ความสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยนะคะแต่ว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็เกิดขึ้นท่ามกลางการแข่งขันของอุตสาหกรรมยานยนต์ในบ้านเราค่ะมีหลายปัจจัยที่เข้ามาเป็นความท้าทายไม่ว่าจะเป็นประเด็นแรกยอดขายที่หดตัวต่อเนื่องหลายเดือนนะคะสองก็คือการเข้ามาติดตลาดของ อี วี จีน สามก็คือการประกาศหยุดการผลิตรถยนต์แบรนด์ญี่ปุ่นไปแล้วสองแบรนด์ก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็น Subaru ที่จะมีผลปลายปีนี้นะคะแล้วก็ซูซูกิค่ะมีผลในปลายปีหน้านิเคอิรายงานด้วยนะคะว่าทางด้านของยอดการผลิตโดยรวมของทั้งสองโรงงานนะคะช่วงหลังมานี้คือประมาณ สี่ ปีให้หลังเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะยอดการผลิตลดลงนะคะจาก สองแสนสองหมื่นแปดพัน คันเหลือไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อปีนะคะส่วนยอดขายรถยนต์ในประเทศไทยนะคะล่าสุดเนี่ยสี่ปีหลังก็ตกมานะคะอยู่ที่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คันต่อปีด้วยซึ่งก็ถือว่าผลิตก็ลดลงยอดขายก็ลดลงค่ะโฆษกของ ฮอนด้า บอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังส่งออกรถที่ผลิตจากโรงงานไทยไปตลาดอื่นในอาเซียนนะคะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือว่าฟิลิปปินส์ก็ตามแต่ว่าไม่ได้มีแผนที่จะลงทุนใหม่ในประเทศไทยส่วนคู่แข่งจากจีนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแบรนด์ใดก็ตามเนี่ยฝั่งของญี่ปุ่นเองค่ะทั้ง ฮอนด้า แล้วก็ นิสสันเนี่ยนะคะก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักโดยเฉพาะ อี วี ของจีนที่กำลังเติบโตแล้วก็ดึงดูดผู้บริโภคด้วยรถยนต์ไฟฟ้ารวมถึง Plug-in Hybrid ที่เป็นราคาถูกพร้อมกับซอฟต์แวร์ใหม่ๆส่วนค่ายญี่ปุ่นตอนนี้ความเสี่ยงก็สูงขึ้นนะคะเพราะว่าอาจจะสูญเสียลูกค้าที่โดนตลาดจีนแย่งไปโดยเฉพาะในฝั่งอาเซียนนะคะที่ตอนนี้แบรนด์ อี วี ของจีนก็เข้าไปรุกตลาดอย่างหนักทีเดียวนะคะแล้วก็กำลังเพิ่มการส่งออกแล้วก็ตั้งโรงงานในต่างประเทศเหมือนที่เราเห็นเริ่มมีแบรนด์ อี วี นะคะสัญชาติจีนเนี่ยเข้ามาตั้งโรงงานการผลิตในบ้านเรารวมถึงเพื่อนบ้านในอาเซียนด้วยล่ะค่ะ
ทีนี้ไปดูทางด้านของโฆษกนะครับของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ก็คือคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับบอกข้อมูลกับพวกเรา The Standard Wealth บอกแบบนี้ บอกว่ากรณีที่มีการปรับแผนฟังก์ชันในการผลิตนะครับบอกแบบนี้คนงานอยุธยายังไม่ตกงานนะครับยังคงอยู่เพียงแต่ย้ายสายการผลิตนะครับยานยนต์สำเร็จรูปเนี่ยไปอยู่ที่ปราจีนบุรีเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในทางด้านการบริหารด้วยแต่บอกแบบนี้ท่ามกลางการแข่งขันที่ค่อนข้างจะเข้มข้นมากสภาพเศรษฐกิจชะลอตัวเองนะครับดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องมีการปรับแผนอยู่บ้างแต่คุณสุรพงษ์บอกแบบนี้อย่าลืมว่ายอดขายไฮบริดเพิ่มสองเท่า ฮอนด้า นะครับมีไฮบริดที่ขายดีและก็แบรนด์ใหญ่ๆก็คงไม่ล้มง่ายๆเหมือนกันแต่ว่าเป็นปกติเลยนะครับผู้ผลิตเองจะต้องมีการปรับแผนการฐานการผลิตการส่งออกชิ้นส่วนนี้เนี่ยนะครับก็ให้เป็นไปตามเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาโลกไปด้วยทีนี้เรามาย้อนรอยนะครับว่า ฮอนด้า อยู่ในเมืองไทยนานขนาดไหนก็เริ่มผลิตรถยนต์ในบ้านเรานะครับตั้งแต่ปี สองเจ็ดนั่นเลย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จากนั้นนะครับสิบสองปีต่อมาคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับก็คือปี สามเก้า เปิดโรงงานผลิตรถยนต์ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดอยุธยาเป็นครั้งแรกจากนั้นขยายด้วยการเปิดลานการผลิตที่สองครับก็คือปี ห้าหนึ่ง ก็คือปี สองพันแปด และจำได้ไหมครับว่าโรงงาน ฮอนด้า ที่อยุธยานี้ตอนมหาอุทกภัยจมบาดาลไปเลยนะครับก็เลยปรับไปตั้งโรงงานอีกแห่งหนึ่งก็คือที่ปราจีนบุรีนี่แหละครับทีนี้มาดูกันบ้างว่าท่ามกลางการรุกเข้ามาของยานยนต์จีนนี้นะครับยานยนต์ญี่ปุ่นเขาเป็นอย่างไรกันบ้างที่ผ่านมายานยนต์ไทยเติบโตได้ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่ายานยนต์ญี่ปุ่นเข้ามาช่วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ แล้วนะครับจนถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ถือเป็นระยะที่หนึ่งเลยนะครับที่แบรนด์รถยนต์เข้ามาและต้องการสถาปนาให้เมืองไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ในภูมิภาคของเราด้วย ทีนี้ครับพอมีเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าเข้ามาเองนะครับก็ทำให้ภาครัฐเองจำเป็นต้องบอกแบบนี้ย้ำว่าจะไม่มีการทิ้งแบรนด์รถญี่ปุ่นนะครับโดยที่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินก็หารือผู้บริหารรถยนต์ได้ข้อสรุปชัดเจนนะครับว่าภายในห้าปี ญี่ปุ่นนะครับสี่รายจะมีการลงทุนเพิ่มเติมขึ้นมูลค่าการลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทสี่แบรนด์มีอะไรบ้าง โตโยต้า ฮอนด้า อีซูซุ แล้วก็มิตซูบิชิด้วยอย่างไรก็ตามนะครับก็คงจะต้องเดินหน้าในการสร้าง Green Energy แล้วก็การสร้างนะครับยานยนต์พลังงานใหม่ด้วยแล้วก็จะมีการขยายเครือข่ายนะครับสถานีชาร์จไฟฟ้าด้วยโดยย้ำแบบนี้ครับบอกว่าอยากให้ค่ายญี่ปุ่นเร่งการลงทุนเรื่อง อี วี ให้เร็วขึ้นด้วยนะครับทางด้านของกลุ่มไทยคอมพาสบอกแบบนี้ครับต้องจับตามองในระยะต่อไปนะครับว่าเรื่องของการเปลี่ยนผ่านแพลตฟอร์มพลังงานจาก ไอ ซี อี สันดาปภายในเป็น บี อี วี Battery Electric Vehicle นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปด้วยนะครับอ่ะนั่นก็เป็นเรื่องของ ฮอนด้า กับยานยนต์ญี่ปุ่นที่มีอยู่ในประเทศไทยครับฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ